อูาอาสวัสดีผมหมอพี่สมชายผมมีของดีมาให้สําหรับคนกดไลค์คลิปนี้ภายใน10วินาทีรับไปเลยหลวงปู่บ่อน้ำมันสุดศักดิ์สิทธิ์แ้วคลาดปลอดภัยโชคดีเฮงๆรวยๆรับประกันพีสมชาย,ยอ่าเราจะต้องหาหนังสือคําสาบหนึ่งเล่มแล้วก็ให้หา ร่างดั้งเดิมของผีกระสืออะลนี่อันนี้คืออะไรวะเอเวนโคือซองจดหมายครับอ้าวไอโดนเก่งนะเนี่ยแล้วก็น้ำลายแล้วก็เนื้ออุ้ยตกน้ำเฮ้ยตายเลยปะอ้าวตายอันตรายกว่ากระสือมันมีหาชีวิตเ้าหาชีวิตหรอเอกไปไหนวะเอกนันกระสือนั่นน่ะเอกหายไปแล้วอ่ะพี่มันมาแล้ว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 กลัว มันกลัวอใครไปไหนเอกกลัวแสงอยู่<ด>ยใ<ค>นบ้านอยู่ในบ้านเะฟุกมันกลัวแสงกี่เมื่นี่ยเออมันกลัวแสงอยู่บ้านที่กระสือวิ่งผ่านอะตอนเนี้ยอุ้ยมันอยู่ไหนอะได้ยินเสียงอะครับอยู่หน้าผมไม่กล้าเปิดประตูออกไปแล้วอะเอาเอกไปใส่เอกไม่รู้เฮ้ยอะไรอะไรเป็นประตูสิเป็นประตูเิดเปิดเปิดประตูกลัวมันกลัวแสงเอาเหรอจริงปันเนี่ยฟุกผมว่าตรงนี้มันเอ้ยผมว่าทางนี้ปลอดภัยเห็นปหมเห็นปหมเห็นไหมเห็นไหมเอกี่ยไรเอกี่ยไน เดี่จเทลผีเนี่ยเไ็นปไม่ดูไม่เห็นเอกรอบไปเอกรอบไปเราจะหาของอกดกอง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 กอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ยกกเาเห็นลเราเราเห็นลัเดมเดิมาแล้วอันน้คือหัวมันเหรอหัวผีโดนมาแล้วพี่ดีใคได้เด้งก็ื้อเด้งสื้อมาแล้วเฮ้ยสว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 ยเราเหลือหาซองจดหมาย แล้วก็น้ำลายกระสือแล้วก็เนื้อเน่าชนะเลยชนะเลยเฮ้ยโดนโดนบ้านหลังนี้เรายังไม่เคยเข้าประตูเฮ้ยโดนไม่ยังควางเฮ้ยมรรลัยสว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 ยอันนี้หรือเปล่าหม้อนี่ะอันนี้คืออะไรอ่ะมันให้เราหาเราขาดเนื้อเน่ากับน้ำลายกระสืออ่ะเสียงมันบ้าบ้านไหนเราเข้าแล้วเปิดประตูทีบ้านไหนเราเข้าเปิดประตูไอ้สองตัวนั้นมันไปถึงไหนเราวะเฮ้ยคุณตี๋หน้าบ้านมีมี ไอโดนฝืนตูรอหายแล้วชิบหายแล้วไปไปโดนใชยไอสองคนนั้นมาไงรับสองคนนั้นแจ้ข่าว่อยแจ้งข่าว่อยเจออะไรยังมีดายสมัยโอ้ยพวกเราเป็จุดเกิดอยู่เลยโดนไอมันกระขาบ้านแข็งไปแล้วนี่เป็นเวลาที่กระสือกําลังออกหากินแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นกระสือเพราะฉะนั้นเราจะต้องพิสูจน์นะครับว่าในหมู่บ้านแห่งนี้ใครนั้นคือกระสือกันแน่เฮ้ยนี่ไงเนื้อนี่กดอีนี่กดอีพี่กดอีได้ละ กระัวกแสวยสวยสวยครับ,รรบหลืออะไรเหลือซองจดจหมาย,ยแล้วก็น้ำลายกระสือตอนนี้เรามาอยู่ในหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะครับน่าจะผมเนียลองเดาเนื้อเรื่องดูใช่ว่าเอกแบบเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านอะไรสักอย่างที่เข้าบรูวาไข่ในหมู่บ้านอ่ะเป็นกระสือเว้เออ,อ,อ ตายกูตายมันเข้าบ้านมาได้ไงฮะมันเข้ามามันเข้าบ้านได้เฮ้ยอุ้ยพี่เกิดแล้วน้าวว้าววาวน้าวว้้าวว้าวว้าวเอาวาวว้าว้เวว้าวว้า้าแล้วม้าก็้ืว้ามันเข้าบ้านไดา้าววปาะต้าววประต้ใช่เหรอ้ออม้าวข้าได้มัน้ข้าได้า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 าวว้ววาวน้า้ว้าววาวาม้าววาวาวาวว้้้ว้้้าาา ไปโดนเดี๋ยวพี่เปิดประตูรอน้องไม่ไม่ไม่ามามาบ้านพี่โอ้แล้วเมื่อกี้ใครผันมาบ้านพี่ไอ้เอร์นดันปิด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 ไปจ้าโดนโดนสวยสวยสวยปิดประตูจิเอ้าเข้าบ้านที่เขาลืมปิดไปเออมาบ้านคนอื่นต้องเปิดประตูนะพวกเราถึงไหนแล้วครับพวกผมได้เนื้อนะพวกผมทำธุรกิจนะ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไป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 เปไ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 ไหมปไไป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 ไ ไปกันต่อกระสืออยู่ผมครับโดนมาอย่าทิ้งพี่ดิผมมารับกระสือมระีระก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 ะกระกระกระอระกระกระ้ระกระกรมกร่กระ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 กร่กร้ารกระกระกม่กระกบ้านใกร่ก้ะกระกรรากระระกระกะกระกรระกาะกระกรระกระกระกร่กระกร่รรรระ ขอดูหน้าตาชัดๆหน่อยเอ้ายายอาทิตย์ยาวีน้ำหน่อยดิมัวดิล่ออะไรใครเก่งใครกล้ามใหญ่ไปสิตาพิเศกคนนึงคนนึงก็คือนี่ยูก็ผมเฮ้ยหายผีน้ำลายปะน้ำลายแล้วน้ำลายปะไม่ใช่ เราสามารถเจอปืนลูกซองมายิงผีได้นะเว้ยอยู่กบผมรหมดแล้วนะทำไมเราไม่เจอวะอยู่กับผมอะไรฟุกฟุกมาอยู่ดีนิ่งให้เขายุเก้กันเนี่ยเขายุใก้กันเนี่ยเราอยู่ใกล้กันใช่ไหมแมนแมนนี่คืออยู่ขวาหรือซ้ายซ้ายหรือขวาโดนนี้ก็ฟุกก็ไปดีอะไรฟุกอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านผมเนี่ยครับมันอยู่กับผมพี่อ๋อมันอยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอไอมันอยู่ในบ้านผมมันมันจอดในบ้านผมครับแต่ว่านี่ มาเเลยอดั่วฟุกมั่วเอามันอยู่หน้าบ้านนี่นี่แค่โดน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 พี่เอ็กเบิ้งเงินนั่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนนั่นมันไปไหนไม่รู้เอกมันไปทางเอกเอ็กไปทางนั่นหรอว่ามันกำบันนี้แล้วมันกำบันนี้แล้วถ้าเป็นสถานการณ์จริงผมคงจะหัวใจวายตายนับใช่หมู่มันวนอยู่แถวนี้ไม่หยุดเลยพี่อยู่แถวโรงงาน อุ้ยอุ้ยมันขาดเอียนเดียวเองอะเราไม่ได้ขาดน้ำลายเราขาดสองจุดหมายจะซื้อวิ่งกลับแล้วครับอ๋อมันเปิดหน้าต่างได้พี่แท้เปิดหน้าต่างดูได้อ๋ออ้าวอ๋อดูดหน้าต่างได้อ้าวหวานเจี๊ยบแบบนี้โดนไหมโดนไหมหน้าต่างได้พี่ฝุกออกมาฝุ่นมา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 ฝุกนฝุ่นกลับกับกลับคนณขอด้างได้ปะคุณขหน้าต่างได้ปะตาบึงเข้าได้ขี้มาเข้าได้ไหมฝุกไปไใส่ไปไปใส่ไปใส่ใส่ หนึ่งสองสามไปเอ๊บเอ๊บเอ๊บเขาเขาลุกเขาลุไปกันต่อมีปืนแอบปะเจะโกะโอเคมันอยู่บ้านเก่าแล้วนี่หว่าตอนนี้ไปกันต่อเฮ้ยเสียงมาเสียงมาไปกันต่อครับเฮ้ยปิดไว้ซะด้วยแอนเด๊ไปฟุกไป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 เรากลับบ้านเลยว่าโดนบอกว่าเราเหนื่อยหนักหน้ามืดระวังตกน้ำด้อ เฮ้ยยังไงเจอเจอเรามาเจอกันแล้วมันเหลืออะไรอ่ะมันเหลือซองจระดายมทไมเรหาไม่เจอว้าเจอว้าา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 บาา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 พี่าูมาาูบ้านยายหน่อยพี่เอ้ยเาาาาา่าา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 า้าายาาาาีาาดาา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 ามาาาาายาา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 มาา้าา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 านาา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 ไาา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  พี่อยากพี่อยากไม่มีปืนด้วยผมด้วยเออดนมาเดี๋ยวขังกระสือเลยคังกระสือฟุกออกมาที่ฟุกออกมาคังขังรถออกไปยังออกไปแล้วปิดเลยปิดเลยถุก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 ถุวิหาดมาแล้ววิหาดมาแล้วสวยปิดจริงปะเออเราหาปืนมายิงมาเลยเนี่ยวิธีเล่นที่ถูกต้องวันนี้ฉันเจอกระสืออยู่แถวแถวนี้มันกําลังทําอะไรสักอย่างมันหาล่างมันหรือเปล่า ก็หั่งเหรอมันก็หั่งเหรอไอ้ยฟุกเปยปั่นยังไงยังไงอะพี่เปิดทำไมอะพี่เปิดผีเอาอีกละเอาอีกละเล่นยากอีกละไปมามามาเถอะมาขังงูนี่ไม่ชอบบ้านใหญ่มันไม่มีอะไรแล้วเฮ้ยคุณเป็นญาติกับพี่กระสือหรือเปล่าครับคุณเอกครับคุณไปทำอย่างนี้เนี่ยผมตามไอ้เฟนไฟมันพาผมเข้าหน้าตำขวานไปหมดเลยอะขวามันมีโอกาสอยู่บ้านใหญ่นะเว้ยเพราะว่ากระสือเข้าบ้านใหญ่ได้เว้ย พี่ร้องมันมาไหมเราจะขังอีกแล้วเหรอมามันมามันมามันมาปิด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 มันมาไม่ได้เข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ปิดแล้วปิดแล้วเพื่อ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 ปิดแลไม่ใช่ขังผีน้องน้อกขังผีน้องอยู่ในบ้านใหญ่นะพี่มันมีปะเนี่ยดูดูยวขึ้นราคาโชว์เลยผมว่าแอบบอกว่นราคาหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้มันอ่านว่าอะไรดนมันบอกว่าอ่าสักอย่าง อ่าดีอ <ave S 2> <time> <pl ains> ่าแบรดลัก <Hum> ก <ming> ี้ม <bizarre> ับอกว่าอ้าวนั่นคืออะไรอ่ะพียขึ้นพียขึ้นหลังคาไม่เจอเจอถึงซองแล้วเจอซองแล้วโอ้ยถึงซองดีไงได้ทุกคนเลยได้ลูกคนเลยเราไม่ยิอไงวะอ๋อทำไมพี่ไม่ได้อ่ะพี่ไม่ได้อ่ะคือตอนนี้เราคาดซองจรวดหมายพี่แท้ตอนนี้เราต้องหาอ่าซองจรวดหมายครับเหลืออีกอันเดียวอันเดียวมันในภารกิจมันบอกว่าขาดอันเดียวพี่แต่เรามีปืนแล้วครับเราไม่กลัวครับเราไปด้วยกันเะล่ะเรามีสี่คนยิงปุ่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 งตายเลยพวกพวผีเกิดแล้วนะเฮ้ยผี ดันไงอยู่กับผมพิยักพยักผมยิงเสียงปืนอุ้ยใครผมยิงไปแล้วสองทีสามทีผมยิงไปแล้วครับกี่ทีสามทีครับไอ้นนนนเราเดินมาจดเกิดแม้แล้วเราไล่ทีละหลังเออเอาดิแล้วแบบแยกกันไปคนละทางเออดีดีเดี๋ยวกำจัดผีก่อนไว้เหลือชีวิตเดียวผมว่าเราก็ดูดีแล้วนะแต่ เออเราก็ดูดีเราดูดีพี่ก็เราไปหาด้วยกันได้ไหมแบบตูปุ๊บปูปูทีละโซนทีละหลังเลยจะได้ไม่ว้าวไปเดินไป้ดินบูบีเกินตัวมาไปล่อมาตอนนี่โอ้โอ้เมาบีเลยโอ้ตายไหมสองทีแล้วพี่โอ้ยโดนไล่ยิงปีกันเลยเหรอวายวายวิ่งโดดใส่เหรอตายปะอะไรพี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยที่ไหนที่ปะเนี่ยเย่ทำไงอ่ะดี่ทึนขับเกาะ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 อย่ากระสืออย่ามาเกิดตรงนี้นะนี่มันจะเกิดหน้าเราเลยพี่นี่ทางกลับอยู่ตรงนี้ทางกลับนี้ทิ้งไอ้ฟุกเลยทิ้งไอ้ฟุกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่กดกดเฮ้ยรอรอยฟุกก่อนส่งสัญญาณฟุกรอรอฟังเสียงปืนยุสัยแยกเสียงแยกเสียงเออได้ยินได้ยินได้ยินละนั่งไปกันนั่งไป เอาเรื่องมาแล้วันนี้เกินเหตุยิงกระไรนะย้ยยัยกลับนะ<ย><ย>ใครอ่านเนื้อเรื่องทันเดี๋ยวผมค่อยเปแป,แปท่ทีหลังหนึ่งสองสามเย้อุ้ยอุ้ยฮะนี่หรอ Bad Ending คุณถูกยิงและไม่มีใครรู้ว่าใครคือคนร้ายบางทีเราไม่ควรมีปืนตั้งแต่แรกและหาท่าเรือใหม่ที่ปลอดภัยกว่านี้หลวงปูบ่อน้ำมันยังเหลือนะครับกดได้เลย